ประกาศประกาศ นักเรียนชมรมหนังใหญ่ มารวมกันที่ลานอเนกประสงค์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมังกรครับ อายุ สิบเอ็ด ขวบครับ เป็นเด็กนักเชิดหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ ผมฝึกมา ห้า ปีครับ ตั้งแต่อายุ หก ขวบครับ ฝึกที่โรงละครหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ พอดีว่าผมเห็นคุณครูเขาบอกว่ามีหนังใหญ่ เอ้ย มีชุมนุมหนังใหญ่ ผมก็เลยมาเข้าครับ ผมได้ไปแสดงงานตอนอายุ เจ็ด ขวบครับ เวลาครูเท่เขามาคัดตัวผมก็ช่วยเขาเลือกคนไปเต้นด้วยครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูหนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ อยากให้พี่ๆติดตามครับ
หมุนฉะสามครั้งนะ แล้วก็ประทับ ไล่กันไล่กัน อันนี้ลิงดำ ไปยืดทบ โอเคมา
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เห็นน้องๆกำลังซ้อมหนังใหญ่กันอยู่เลยค่ะ เก่งมากเลย เมื่อกี้คือท่าอะไรคะ
เมื่อกี้เป็นการฝึกพื้นฐานครับ เป็นการจับลิงหัวค่ำนะครับ ก็คือการ
จับลิงหัวค่ำ
ใช่ครับกับลิงหัวค่ำก็คือการสู้กันระหว่างลิงขาวกับลิงดำ สมัยก่อนหนังใหญ่เล่นตอนคืน
ค่ะ
เลยต้องเรียกว่าจับลิงหัวค่ำ
ก็คือเป็นท่าพื้นฐานที่ทุกคนต้องฝึกก่อนที่จะเล่นหนังใหญ่เหรอ
ใช่ มันเป็นท่าพื้นฐานก็คือการรวมหลายๆท่าในการฝึกหนังใหญ่เนี่ยมามาไว้ในการแสดงชุดนี้ครับ
โอ้แล้วฝึกนานไหมคะกว่าจะได้ขนาดนี้
เอ่อนานไหมก็อยู่ที่พื้นฐานของเด็กครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณเดือนถึงสองเดือน
โอ
ครับ ก็คือจากการวอร์มร่างกายก่อน
้
แล้วฝึกความแข็งแรงการเชิดหนังครับ การใช้ ร่างกายในการปรับตัวหนังให้มีชีวิตอย่างเงี้ยครับ
แล้วน้องๆคนไหนฝึกมานานที่สุดคะ
สี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีเลย แล้วมีใครอีกคะ
สามถึงสี่ปีครับ
หนึ่งปีครับ
ห้าถึงหกเดือนครับ
เป็นไงคะยากไหม
ไม่ค่อยยากครับ
แล้วน้องๆฝึกกันบ่อยแค่ไหนคะถึงได้ท่าที่สวยงามขนาดนี้
ซ้อมจันทร์พุธศุกร์ครับ
จันทร์พุธศุกร์ทุกสัปดาห์เลยเหรอครับ
ครับ
น้องๆที่นี่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนในกิจกรรมชุมนุมของโรงเรียนนะครับ ที่ทาง โรงเรียนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแสดงหนังใหญ่นะครับก็เลยตั้งเป็นชุมนุมเพื่อให้ผมนะครับมาช่วยสอนน้องๆในเรื่องของการแสดงหนังใหญ่นะครับรวมถึงพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับศิลปะชุมชนในเรื่องของหนังใหญ่ครับอันนี้จะเป็นหนังที่น้องๆเนี่ยเขาทำกันขึ้นมานะครับ
โอ
เป็นหนั้งของทางโรงเรียนก็คือ
ค่ะ
อันนี้ทำจากหนังวัว
ทำจากหนังวัว
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ไปทาสีย้อมสี
ใช่ครับใช้สีทาก็คือสีผสมอาหาร
อืม แล้วเราก็นำมาฉลุนำมาเย็บนะคะ ต่อกัน
ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเราเอาแผ่นหนังวัวมาก่อนแล้วก็วาดลวดลายลงไปแล้วก็ฉลุ
ให้เป็นรูป ค่ะ อืม
ฉลุให้เกิดลวดลายก่อนนะครับแล้วก็เราก็ลงสี
ค่ะ
ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้เป็นหนังหนังที่ใช้ซ้อมนะครับหนังจริงๆอยู่ที่โรงละครมีจำนวนร้อยกว่าตัว
ปั้นครับที่นี่มีพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ เก่าแก่มากกว่า สองร้อย ปีด้วยนะครับ
อืม ถือว่าเก่าแก่โบราณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ครับ อยู่ตรงนี้เองครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูโรงละครด้วยครับ
ก็คือมีทั้งพิพิธภัณฑ์แล้วก็โรงละครด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ดีเลยค่ะน้องๆ งั้นน้องๆ พาพี่ปั้นไปหน่อยนะคะ
ครับ
ไปะ
นี่ครับพี่ปั้นเราต้องไหว้ก่อนครับ
ไอ้พวกก้มทำไม
นี่คือหนังครูครับพี่ปั้น
อืม ที่อยู่ข้างหลังทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นรูปอะไรบ้างครับ
อันนี้พระนารายณ์ครับ แล้วก็ฤาษีแล้วก็พระอิศวรครับ
อืม ซึ่งทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นหนังครูคะน้องๆ
เพราะว่า ทำมาจากหนังเสือครับ
ทำมาจากหนังเสือทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วปกติที่เราใช้เชิดกันทำมาจากหนังอะไรนะคะ
หนังวัวครับ
หนังวัวครับ
วัว ก็คือหนังเสือก็จะเป็นชั้นครูใช่ไหมคะ
ครับ พี่ปั้นครับเดี๋ยวผมพาไปดูหนังวัวที่มีอายุมากกว่าสองร้อยปีครับ
ได้เลยครับ อยู่ตรงไหนครับ
ทางนู้นครับ
ไปเลยครับ โอ้
นี่ครับพี่ปั้น ครูอำไพ ผู้อนุรักษ์หนังใหญ่วัดบ้านดอนครับ
แล้วก็คอยสอนพวกเราด้วยครับ สอนเต้นหนังแล้วก็สอนพากย์หนังครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นน้องๆบอกว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ย เก็บหนังใหญ่ที่อายุมากกว่า สองร้อย ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พิพิธภัณฑ์ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เก็บตัวหนังเก่าแก่ของเรา นะที่อายุกว่าสองร้อยกว่าปี
ค่ะ อย่างข้างหลังของคุณครูก็คืออายุมากกว่า สองร้อยปี
ใช่ใช่ใช่ที่เห็นอยู่เนี้ยก็คือหนึ่งตัวในสองร้อยกว่าตัวที่มีอายุกว่าสองร้อยกว่าปี
อืม
อาจจะต้นรัตนโกสินทร์
แล้วที่นี่เก็บหนังใหญ่ไว้ทั้งหมดกี่ชนิดคะ
หนังใหญ่เนี่ยที่เขาจะแบ่งกันไว้นะตามอิริยาบถท่าทางจะจะมีทั้งหมดก็เจ็ดชนิดด้วยกัน
เจ็ดชนิด
อ่า อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆพาไป
<laughs> ได้เลยค่ะ
อ้าวเด็กๆเดี๋ยวพาพี่ปั้นไปดูนะว่าตัวหนังใหญ่มีชนิดไหนบ้างอ่ะไปไปพาไปพาพาไป
เราเริ่มจากทางไหนก่อนคะ
ไปทางซ้ายก่อนครับ
ได้เลยครับ
สำหรับพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดบ้านดอน ต้องการที่จะอนุรักษ์หนังเก่า ซึ่งมีอายุกว่า สองร้อย กว่าปี นักวิชาการก็บอกว่าหนังใหญ่ชุดนี้ อาจจะเกิดขึ้นเมื่อปลายอยุธยาหรือต้นรัตนโกสินทร์ ผู้ที่ สร้างตัวหนังขึ้นมานั่นคือ จะเป็นฝีมือช่างหลวง เราเก็บไว้ เพื่อที่จะให้อนุชนรุ่นหลัง ได้เห็นว่าลวดลายของตัวหนังใหญ่ของวัดบันดอนเป็นอย่างไร
ละเอียดมากเลย
พี่ปั้นครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปลงละครกันครับ
ครูอำไพกับครูดุ๊กกำลังเตรียมของไหว้ครูกันอยู่ครับ
โอ้ได้เลยค่ะไปงั้นพวกเราไปด้วยกันนะคะ
ไปกัน ไปกันเลยครับ
พระวันตุเม
พระวันตุเม
พระฤาษีนารอด
พระฤาษีนารอด
พระศรีนารอด
พระฤาษีตาไฟ
พระฤาษีตาไฟ
พระศรีตาไฟ
พระฤาษีนารายณ์
พระฤาษีนารายณ์
พระศรีนารายณ์
พระฤาษีทั้งเก้าพระองค์
พระฤาษีทั้งเก้าพระองค์
ทรงฤทธิ์ประสิทธิเม
จงฤทธิ์ประสิทธิเม
เอากราบ
มันมีโอกาสได้ไปดูหนังใหญ่อะค่ะที่เขาเชิดกันหลายที่เหมือนกันค่ะอยากรู้ว่าที่วัดบ้านดอนแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
คือของเราเนี่ย ผู้แสดงในนักเชิดเนี่ย เราจะใช้ บรรดาเด็กๆบรรดาเยาวชน
อืม นี่แบบนี้เลย
อ่าที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็จะเริ่มต้นเป็นผู้เชิดนะส่วนมากซึ่งตรงเนี้ยก็ถือว่า เป็นของดีของของเราที่เรา จะได้แสดงให้ ท่านผู้ชมก็ได้ชมกันว่าดูความสามารถของเด็ก
อืม
อันนี้คือคือความความพิเศษหน่อยของหนังใหญ่วัดบันดอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วคุณครูมีเป้าหมายยังไงคะที่อยากให้เด็กในชุมชนแบบสืบทอดแล้วก็พัฒนาต่อไป
คือเป้าหมายแรกเนี่ย คือต้องการให้หนังใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหนังใหญ่ทุกคณะจะว่าคณะไหนก็แล้วแต่ที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ได้อยู่คู่กับประเทศไทยก็อยากให้มีชุดต่อไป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  ไม่รู้จักสิ้นสุดให้อยู่ยั่งยืนและมั่นคงต่อไปนี่คือนั่นคือความคาดหวังต้องการแบบนั้น
แต่บันเชื่อว่าที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่หนังใหญ่เนี่ยจะคงอยู่ต่อๆไปแน่นอนเพราะว่าน้องๆดูมีใจรักในหนังใหญ่มากจริงๆค่ะ
ครับก็หวังก็หวังก็หวังว่าเด็กๆชุดนี้ฮะต่อไปในอนาคตน่ะก็คงจะ ได้อยู่แล้วก็สร้างหนังใหญ่วัดบ้านดอนให้สมกับพวกเขานั่นก็เป็นคนบ้านดอนอยู่แล้ววันนี้ถือว่าเป็นรายการพิเศษหน่อย
อืม
ทางเราก็เลยจัดการแสดงชุดพิเศษให้กับทางรายการหม้อข้าวหม้อแกง
โอ้ ยดีจังเลยค่ะ แล้วการแสดงชุดนี้มีชื่อว่าอะไรคะน้องๆ
รามเกียรติ์ตอนยกรบครับ
ดีจังเลย เพราะว่าหนังใหญ่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมีโอกาสดูได้ง่าย ๆนะคะ แล้ววันนี้ยังเป็นการแสดงจากน้องๆเยาวชนท้องถิ่นอีกด้วย ปั้นดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาในวันนี้ค่ะ
เมื่อกี้ไหว้ครูแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าไหว้ครูกันแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องแสดงกัน นะเพราะฉะนั้นของที่ไหว้ครูเนี่ยพวกเราก็เอาไป ทำกินกัน ดีไหม
ดีครับ
อ่าดีดีดีเอาไป
เสสังมังคลายาจามิ
เราจะเอาไปทำอะไรกินกันดี
กินไก่กับน้ำพริกเบื่อเบื่อเนาะ
ใช่
ไปหาเด็กๆกันดีไหม
ไป
ไป
เดี๋ยวค่อยกินแสดงก่อน
โอเค
นางห่มหนุมานครับ
ผมได้สุขีพครับ
ผมได้องคตครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆ ก็กำลังเตรียมตัวเพื่อทำการแสดงหนังใหญ่กันอยู่ค่ะ วันนี้นะคะปั้นก็เลยมีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับหนังใหญ่มาฝากกัน ไปดูกันเลยค่ะ หนังใหญ่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยที่มีหลักฐานการแสดงมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหรสพชั้นสูง ซึ่งรวมเอาไว้ด้วยศิลปะถึง ห้า แขนงด้วยกัน คือ หัตถศิลป์ นาฏศิลป์ วรรณศิลป์ วาทศิลป์ และดุริยางคศิลป์ มักจัดขึ้นในงานพระราชพิธีต่างๆ ในสมัยนั้น หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองทำให้ศิลปะ การแสดง โบราณสถาน โบราณวัตถุ ถูกทำลายเสียหายไปมากทำให้หนังใหญ่ค่อยๆ ถูกลืมเลือนหายไป ต่อมาจึงมีการฟื้นฟูขึ้นอีกครั้ง ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีการสร้างตัวหนังใหญ่และบทวรรณกรรมเพิ่มขึ้น โดยหนังใหญ่ที่สร้างขึ้นในยุคนี้แบ่งออกเป็นสองชนิด คือ หนังที่ใช้แสดงเวลากลางคืน เรียกว่าหนังกลางคืน มีสีพื้นตัวหนังเป็นสีดำกับสีขาว และหนังที่ใช้แสดงได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เรียกว่าหนังกลางวัน มีสีห้าสีบนตัวหนัง หนังใหญ่ยังถือเป็นต้นกำเนิดของศิลปะการแสดงโขน อันเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมไทย สืบมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วยค่ะ
หนังใหญ่ เมื่อเป็นศิลปวัฒนธรรมที่มันเก่าแก่ ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย เหลือการสืบสานอยู่เนี่ย มันก็เหลือเพียงสองวัดเท่านั้น คือวัดบ้านดอนจังหวัดระยอง กับวัดขนอนจังหวัดราชบุรี ทำยังไงเราถึงจะให้หนังใหญ่เคลื่อนไหวได้ ทำยังไงถึงจะให้หนังใหญ่มีชีวิต ก็ต้องมีการสืบสาน ทำให้หนังใหญ่อยู่คู่กับเมืองไทยตลอดไปครับ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทำอาหารกันครับ
ไปกันเลย
สรุปแล้ววันนี้เราจะทำอะไรกินกันคะ
พวกผมไป search หาในเน็ตมาแล้วครับ
ครับ
วันนี้พวกผมจะทำเส้นหมี่ไก่ฉีกครับ
เส้นหมี่ไก่ฉีกอุ้ยนี่มันกำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ทั้งสี่คนเคยทำกันแล้ว
ใช่ยังครับ
ยังครับ
สรุปแล้วใช่หรือยังครับ
ยังครับ
ยังครับ
นอกจากที่น้องๆจะไปค้นหาสูตรการทำอาหารวันนี้แล้วเนี่ยยังแอบอาบน้ำกันมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปะแป้งขาวเป็นหย่อมๆนะคะน้องๆ
เพื่อความสดชื่นครับเพราะพวกผมซ้อมมันกันตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อืมค่ะเป็นการปะแป้งแบบใหม่เดี๋ยวไว้พี่ปั้นลองทำบ้าง <laughs> ได้ค่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ
ครับ
ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงก่อนคะ
รอน้ำเดือดครับ
งั้นระหว่างนี้เราทำอะไรรอก่อนได้บ้าง
น้ำ
ฉีกไก่
น้ำซอสครับ
ฉีกไก่แล้วก็ทำซอสก๋วยเตี๋ยวนะ
กับฉีก
ใช่ครับ
คะได้ค่ะ นั่นนะนี่ บีบได้เลย ต่อไปน้ำซอสปรุงอะไรต่อครับ
จานครับ
น้ำตาล
แล้วก็น้ำปลาครับ
ใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาครับ
น้ำเดือดยังครับ
ไม่เหลือ
ว้าย
เดี๋ยวพี่ปั้นเดี๋ยวพี่ปั้นดูให้
ครับ
สองคนแกะไก่ตั้งนานแล้วทำไมไก่ถึงไม่เพิ่มเลยอะคะ
ไก่ชิ้นเล็กครับ
อืมจริงหรือเปล่าหรือมีคนแอบกิน
ไม่มีครับ
ไม่เป่า
แต่อยากกินมะนาวครับ
อยากกินมะนาวมังกรชอบกินเปรี้ยวหรือเปล่า
ชอบครับ
ต้องยัดทั้งลูกครับเปรี้ยวปี๊ดเลยอะ
เอาเปล่าเดี๋ยวทำให้
ซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมไป
ใช่เหรอ ฉีกเป็นชิ้นได้ปะ
นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆคนไปนะคะ
แล้วก็ไปกินคนเดียวอะ
แล้วเมื่อกี้ที่หาในอินเทอร์เน็ตน่ากินไหมคะน้อง
น่ากินครับ
กินครับ
ๆเราต้องทำให้น่ากินยิ่งกว่าเขานะ
จะใส่มะนาวแล้วนะครับ
ครับผม อ่าแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ซอสของเราคือเสร็จแล้วเหรอคะน้องๆอืมและตอนนี้นะคะน้ำก็โฮโมเฮ่โมโหเฮ่
ใช่ครับ ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ขอบคุณครับน้ำเดือดแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราใส่เส้นแล้วลวกเลยนะครับ นี่เอามาอีกขยุ่มหนึ่งครับ ปกติแล้วชอบกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมคะน้อง
ชอบครับ
ชอบครับ
ๆเราเคยเคยกินแบบเส้นหมี่ไก่ฉีกอะไรแบบนี้ไหมหรือว่าเส้นหมี่คลุกเคยกินไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับ
เคยกินครับเคยกินแต่หมี่คุกครับ
ไม่ เคยกินเส้นหมี่คุก
เคยกินแต่หมี่คลุก ใครจับเวลาไว้บ้าง หนึ่งนาทีนะ
แป๊บนึงครับ
<laughs> นี่มีนาฬิกาส่วนตัวเหรอครับ
นี่ครับ
เหลืออีกกี่นาทีครับ
เล็ก
เหลืออีก
ดูน้ำเดือดดิเล็ก
สามสิบนาทีครับ
สามสิบนาทีก็เลยเดียว
เฮ้ยดิ เล็กสามสิบวิครับ
สามสิบวิครับได้ครับเชฟ
อุ้ย
น้ำเดือดจริง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ชั่วโมง
ครับพี่
ครับ
เลยเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
ปั้น
นี่นะคะนี่เส้นหมี่ของเราได้แล้ว
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวครับ
เจียวครับใส่กระเทียมเจียวอ่าลุยเลยครับ
อุ้ยใจเย็นดิ คลุกเลย
จะเสร็จแล้วครับ
จะเสร็จแล้วสังเกตยังไงครับว่าได้แล้วนั่นน่ะ
สีเริ่มออกแล้วครับ
ค่อยๆคลุกครับเส้นมันจะได้ไม่ขาดเนาะ
ไก่ได้ยังเพื่อน
ใกล้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวเราก็จัดจานเลยครับ
ครับผมใส่อะไรเป็นอย่างแรกครับ
มีขาวครับ
หมี่ที่เราคลุกไว้แล้วนะครับครับใส่เลย
ครับ
ต่อไป
ไก่ฉีกครับ
หูโอ้โหเต็มคำจริงๆ
น้ำปลาไม่ต้องใส่ครับเค็มอยู่แล้วครับ
ต่อไปครับ เค็มเพราะใครครับ
เค็มเพราะ
รสจัดก่อน
เค็มเพราะเปากับบิ๊กครับ
เอาเพื่อนล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้ว
แล้วก็ใส่กากหมูกับกระเทียมเจียวครับ
ต่อไปครับ ครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เส้นหมี่ไก่ฉีก
จานผมไม่สวยแต่อิ่มนะครับ
ว้าว
เรามาสนุกกัน ฉันกับเธอ มาเล่นหม้อข้าวหม้อแกง โลกใบนี้มีเรื่องมากมาย ให้เราได้ไปเรียนรู้ ของข้าวบ้านเธอ ของหวาน
ปั้นครับ อร่อยไหมครับ
อืม อร่อยค่ะน้องๆ ตัวเส้นหมี่มีความกลมกล่อมมากเลยนะคะแล้วก็ไก่ก็นุ่มมากเลยค่ะเข้ากันได้ดีมากแล้วก็ทำง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แถมไก่ที่เรากินก็ยังมีความเป็นสิริมงคลด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อร่อยมาจิ้มน้ำปลาเยอะเลยครับ
งั้นก็อย่าลืมเอาสูตรไปแบ่งเพื่อนๆนะคะส่วนอันนี้เราก็ทำไว้เผื่อเพื่อนๆมากินด้วยเนาะ
ครับ
พี่ปั้นครับกินเยอะๆนะครับจะได้ไปซ้อมกันต่อครับ
อือหือพี่บ้านว่าพี่บ้านน่าจะถนัดการทำอาหารมากกว่านะคะน้องๆเดี๋ยวให้หน้าที่ฝึกซ้อมท่าต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของน้องๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวพี่บ้านจะเป็นผู้ชมที่ดีได้ไหมคะ
ครับ
ครับ
โอ้ดีเลยค่ะวันนี้รายการหม้อข้าวหม้อแกงต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
อย่าลืมรักรักหนังใหญ่วัดบ้านดอนกันด้วยนะครับ
อย่าลืมอนุรักษ์หนังใหญ่วัดบ้านดอนด้วยนะครับ
เย้ โอ้โห
นี่ไง
นี่เลย
ห่อไก่เอาไว้ให้เลยเพื่อน
ของหวานบ้านฉันและของกินทุกจานเราค้านแบ่งปัน มาหาของดีถิ่นเรา
เป็ดไหว้ครูกินแล้วรวยนะเพื่อน
อร่อยด้วย
งั้นพี่ปั้นเหมาหมดจานเลยได้ไหมครับ
เชิญครับ
เอา
มาร่วมสร้างสรรค์ทำกิน
ได้ครับเอาเลยครับ
อิ่มจังหม้อข้าวหม้อแกง
กลัวไหมครับ